วันนี้ ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ วันนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ยินดีต้อนรับแม่ชีบวชใหม่ เข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ แล้วก็ วันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งถือว่าพิเศษ เนาะ ที่ ไอ้หนิงหน่องเนาะนำซันตาคลอส มาใส่บาตร กูก็เพิ่งเคยเจอตั้งแต่อายุขนาดนี้เนาะเออซันตาคลอสเป็นสัญลักษณ์ของการ ให้ทานถ้าเป็นภาษาธรรมะ เป็นผู้ให้เนาะเออเด็กๆเห็นชุดซันตาคลอสเนี่ยจะโอ้โหถือว่าโชคดีเนาะ แต่ไม่มีกวางเนาะกวางถูกขายไปหมดแล้ว เนาะเออ กวางเลอะไรนะเรนเดียร์เหรอ เออ กวางเนี่ย <laughs> ไม่ได้เอามาด้วยว่ากัน <laughs> เออ นะ วันนี้เนาะเออสำหรับ พวกเรา ก็เป็นครอบครัวแห่งธรรมะ ทุกคนก็ พูดแต่เรื่องธรรมะ นะ เออ เหมือนความดีเนี่ยนะ พร่ำบ่นจะเรื่องความดีความดีจริงๆอ่ะต้องไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นจึงเรียกว่าความดีนะ ถ้ายังเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นอ่ะไม่เรียกว่าความดี มันดีแต่ปากเนาะ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตาม ดีให้ดีถึงใจเนาะอืม สวยให้สวยภายใน นะหล่อให้หล่อภายใน หล่อที่ใจเนาะเออ เพราะฉะนั้น เนาะ ธรรมะพูดถึงเรื่องใจเรื่องฝึกอบรมใจเนาะเออ อ่าส่วนหลวงตาบอกว่าการขัดใจนี่แหละคือทุกข์ที่ทนได้ยาก นะ พวกเราอยากพ้นทุกข์อ่าแต่รังเกียจทุกข์นะ ไม่รู้อ่าจะเอาความสมการไหน นะตรรกะตัวไหนที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้ เพราะธรรมะ นะก็คือพูดถึงเรื่องทุกข์เรื่องเหตุของทุกข์และวิธีดับทุกข์เท่านั้นเนาะ เออวันนี้มีคำถามไหมน็อตจากทางบ้านได้ยินว่า อ่ารอรอรอชมอยู่สี่ร้อยกว่ากว่าท่านเนาะอ่าอ่าวันนี้ได้ยินว่าทางบ้านก็รอชมรอฟังอยู่ว่าอ่าอ่าพวกเราวันต่อแต่ละวัน อ่าตอนที่ครูบาอาจารย์คณะแม่ชี พิจารณาอาหารเนี้ยเนาะหลวงตาก็จะพูดสัพเพเหระต่างๆนานาเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นแง่คิดมุมมอง ของพวกเราเนาะ
ครับหลวงตาเป็นคำถามค้างครับจากคุณ บาลาด้าครับถามว่า สามีภรรยาเนี่ยหาเงินมาด้วยกันแต่ภรรยา ไปทำบุญคน สามีจะได้บุญด้วยไหมครับ
เออ มันมันมันพูดยาก เพราะบุญอ่ะมันเป็นกิริยานะ มันเป็นสิ่งที่ใจคนที่อยากจะทำ ภรรยาทำแต่ จิตใจสามีเนี่ยไม่อยากทำมันก็ถือว่าไม่ได้รับผล อันเดียวกันเนาะ เเพราะมันอยู่ที่เจตนาต่างหากเรียกว่ากรรม กรรมมันแหละคือเจตนา แม้แต่ศีลต่างๆนะเป็นเจตนางดเว้นละเว้นเนาะเออ ไม่ใช่ไปตั้งไปท่องชื่อแล้วจะมีศีลไม่ใช่ อ่าเพราะว่ามันเกี่ยวกับเจตนาเนาะอ่าถ้าภรรยา อ่าอ่าไปทำทานไปให้ทานทำบุญอย่างเงี้ย สามีไม่เห็นด้วยนะก็มีเนาะเออถ้าสามีลงใจนะอนุโมทนากับภรรยาอ่ะมันก็จะเรียกว่าศีลเสมอกันได้เนาะ
ครับจากคุณราชันครับถามว่าจิตปรุงแต่งกับจิตตื่นรู้แตกต่างกันหรือไม่ครับ
แตกต่างกัน จิตปรุงแต่งเนี่ยคือจิตเพลิดเพลินไปอยู่ในสัญญาอารมณ์ในความคิดรู้สึกนึกคิดเนาะอ่าซึ่งจิตปรุงแต่งเนี่ยจะเป็นไม่อยู่ปัจจุบันธรรมเด็ดขาดจะไปอนาคตไปอดีตถ้าจิตตื่นรู้เนี่ยจะอยู่ปัจจุบันธรรมนั่นเองเนาะต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลยล่ะเนาะ เพราะฉะนั้น อ่าอ่า ภพน้อยภพใหญ่ล้วนเกิดจาก มโนกรรมเพราะฉะนั้นมโนกรรมนี่แหละนะความคิดนี่แหละนะเป็นบ่อเกิดนะแห่งภพนะแห่งจักรวาลเนาะ เออ
ขอเป็นคำถามของคุณทอมมี่เจนสันครับถามว่าคนที่เคยทำไม่ดีผิดพลาดในอดีตแต่ปัจจุบันเลิกแล้วถือว่า
อ่า
เป็นคนไม่ดีหรือเปล่าครับเพราะ
ไม่ใช่
ครับเพราะว่า แฟนเนี่ยกังวลว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกหรือจะเป็นกรรมติดตัวด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อ อ่าหลวงตาเคยพูดหลายครั้ง ว่าต้นคดปลายตรงอ่ะน่าสรรเสริญ นะ อ่าแต่ อ่าต้นตรงปลายคดอ่ะน่ารังเกียจ อ่าถ้าต้นคดปลายตรงอ่ะน่าสรรเสริญ เห็นไหมเออ ไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยผิดพลาดไม่มีใครหรอก ที่จะสมบูรณ์แบบ หลวงตาพูดตลอดมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่คิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบทุกคนย่อมผ่านอะไรมามากมายเนาะเออเพราะฉะนั้น การที่จะเราจะพัฒนาตัวเองในปัจจุบันธรรมนี่แหละเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุดเนาะ อ่าทิ้งอดีตเนาะ องคุลิมาเรายังไม่ฆ่าคนถึงองคุลิมานหรอก องคุลิมานเนี่ยฆ่าคนเป็นพันน่ะนะ ยังบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เลยนะอย่าไปสนใจเลยนะเออในอดีตนะเพราะฉะนั้นเอาปัจจุบันนี่แหละเป็นที่พัฒนาขึ้นมา อ่าคนเราจะเข้าใจผิดว่าเกิดมาใช้กรรมปล่อยไปตามกรรมอย่างเงี้ยนั่นคือคนโง่ นะ เราเนี่ยเมื่อรู้ว่ากรรมคือการกระทำเราก็ต้องพัฒนากรรมจนสิ้นแห่งกรรมได้ ไม่ใช่เกิดมาใช้กรรมปล่อยละละเลยไม่ใช่ปล่อยวางหรอกแบบนั้นจริงไหม การปล่อยวางเนี่ยไม่ใช่ปล่อยปละละเลย ไม่ใช่อะไรก็วางวาง อะไรก็ไม่ทำอย่างเงี้ย นะอันนั้นมันขี้เกียจแล้วนั่นน่ะ นะ จำไว้
หลวงตาจากคุณทิพรัตน์ครับก็นั่งสมาธิแล้วใจไม่สงบยึดติดอยู่กับเขาปล่อยวางไม่ได้พยายามปล่อยวางก็ทำไม่ได้ จิตยึดติดอยู่ต้องทำอย่างไรดีเจ้าข้าถึงจะปล่อยได้
อ่า ก็อย่าพยายามปล่อยวาง การพยายามปล่อยวางนี่แหละคือมันไม่ปล่อยวาง จำไว้ อ่าเพราะตัณหา จะเข้าไปแก้ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปแก้การปล่อยวางที่แท้จริง นะ เออ แค่รู้นะกลับมาอยู่ฐาน นะจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแม้แต่เวทนาก็ตามเห็นอะไรก็ตามกลับมาสู่ฐานของอ่าจิตของอานาปานสตินะอ่าจำไว้อย่ามีเหตุผล เหตุผลนี่แหละคือกับดักของความปรุงแต่งทั้งมวล นะ ถ้าจะปล่อยวางอย่าไปพูดถึงเรื่องเหตุผล นะถ้ามีเหตุผลแล้วมันปล่อยวางไม่ได้มึงเชื่อไหมคนที่ทะเลาะกันมากที่สุดคนที่ทุกข์มากที่สุดคือพวกคนที่มีเหตุผลนี่แหละมันถึงเถียงกันอยู่เนี่ย จำไว้ นะ นะ นะเพราะฉะนั้นนะ อ่าอ่าวางวางจริงๆอ่ะอย่าไปยุ่งนั่นแหละอย่าไปปรุงไปแต่งนั่นแหละคือวางนะ
จากคุณเทพเทพนุรักษ์ครับได้ดูคลิปท่านพุทธทาสบอกว่าอภิธรรมให้เอาไปทิ้งทะเล หลวงตามันเป็นอย่างไรครับ
อภิธรรม
ครับฟังของหลวงพ่อพุทธทาสว่าครับ
อ๋อ อภิแปลว่ายิ่งแปลว่าเกินก็ได้นะ อ่าอ่ะแล้วแต่เรานะ เอออ่าเหมือนหลวงตาพูดนั่นแหละ อ่า อภิธรรมก็เหมือนกับ พอไฟไหม้หัวเราเนี่ย เราก็พยายามหาว่าเขาเอาไฟแช็กยี่ห้อไหนสีอะไรใครเป็นคนจุดแทนที่นั่นแหละเขาเรียกอภิธรรมคือหาขยายความนะ แต่นักปฏิบัติเนี่ยหาวิธีดับทุกข์หาวิธีดับไฟมากกว่านะ อ่า อ่า เพราะว่าอภิธรรมเนี่ยมันเป็นความรู้เป็นปรัชญาไปเนาะเออนะอ่าจำไว้ หลวงตาว่าไม่จำเป็น นะไม่จำเป็นเนาะทิ้งไปเลยก็ได้กวาดทิ้งเลยก็ได้ นะไม่ต้องไปรู้อะไรอย่าลืมนะคนเข้าถึงอรหัตผลพูดธรรมะไม่ได้สักคำก็มี ไม่ใช่ว่าคนพูดเก่งจะเป็นคนรู้ธรรมนะเป็นคนพ้นออกจากทุกข์ได้นะ อันนั้นเขาเรียกคนรู้ธรรมแต่ไม่ใช่นักปฏิบัตินักปฏิบัติมีน้อยแต่คนรู้ธรรมมีเยอะนะจำไว้นะ
จากไลฟ์สดครับคุณสิทธิโชคถามว่าดูลมมาสักพักตอนนี้เห็นความคิดเกิดขึ้นก็ทุกข์เห็นอารมณ์เกิดขึ้นก็ทุกข์ต้องควรทำอย่างไรดีครับ
โอ้นี่แหละเห็นทุกข์ให้มันทุกข์มากๆนะ ทุกข์นั่นแหละคือสวนดอกไม้ของพระอริยเจ้าเนาะผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมอ่าทุกข์ที่สุดจนสุดทุกข์จึงพ้นทุกข์นี่นะเอออ่าให้มันทุกข์มากๆใครทุกข์เดี๋ยวมันจะรู้ว่าใครทุกข์ใครเป็นผู้ทุกข์ทุกข์คืออะไรนะให้มันทุกข์มากๆนะเดี๋ยวมันก็จะสลัดทิ้งหรือดับดับไปลงเองอะเนาะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าอ่าก็ขอให้พวกเราเนี่ยนะอ่าอย่าไปรู้อะไรมากแค่รู้สึกตัวก็พอนะ เออเพราะฉะนั้น อ่าอย่ารู้มากอย่ารู้มากอ่ะนะ ให้มันหมดรู้นะ รู้ว่าหลงกับหลงว่ารู้ต่างกันมากมายเนาะให้มีสตินะ รู้รู้รู้อย่างเดียวรู้เฉยๆรู้ซื่อๆเนาะอ่าอ่า อ่าแล้วก็เหลือแต่รู้กูไม่มีผลสุดท้ายก็เนาะเออวันนี้ก็สายแล้ว อ่ะ หลวงตาก็ อ่า ขออนุโมทนา สาธุการกับพวกเรา <coughs> อ่า โดยเฉพาะขวัญใจหลวงตา เนาะ น้ำพึ่งนัตติกาเนาะอ่าเนาะ นี่นะแฟนเก่าแฟนเก่าหลวงตา นะ น้ำพึ่งเนี่ยรสลินจันทาเนี่ยก็แฟนเก่าหลวงตา นะ อ่ะตอนเป็นเด็กหลงรักเขาอยู่อ่ะแต่เขาไม่รู้ซึ่งรู้ตัวหรอกว่าหลวงตารักเขาเนาะเพราะเขาอยู่หลวงตาไม่รู้จัก เขาไม่รู้จักหลวงตา เป็นดาราในดวงใจเนาะ รสรินจันทาเนาะนางเอกอ่าอ่าอ่าโอ้สมัยก่อนก็เขาละเนาะเออสุพรรษาเนื่องพิลมเนี่ยเนาะเออนะเนี่ยรุ่นนั้น นะ นะแล้วก็นัทธิกาอัธริกาน้ำพึ่งน้ำพึ่งเนาะเออทำไมต้องเปลี่ยนนามสกุลก็ไม่รู้ น้ำพึ่งสิ้นคิดไปเออเนาะเออก็ขออนุโมทนากับโยมนิ้งหน่องนะแล้วก็ อ่า อ่าวีเนาะวีพร้อมด้วยญาติธรรมแล้วก็อ่าอ่าเสียหอยหมีนะเสียหอยหมีนะเออ เสียหอยหมีเนี่ยเป็นตัวเด่นตัวดังตัวหนึ่งนะ เสียหอยหมีถ้าเติมหอยเข้าไปให้นะเออเพราะฉะนั้นแล้วก็ญาติธรรมทุกๆคนที่มาร่วมงานบุญนี้ ทำดีเนาะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความดีนั่นแหละจะคุ้มครองพวกเราคุ้มครองตัวเราเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมสาธุนะเอาตั้งใจรับพร นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินัง เปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรโสยะธามะนิโชติระโสยะธา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขี ดีคายุโกภวะอภิวานานาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บะลังสาธุโอ้